ในการทำงาน ที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศโดยบทบาทของกรมควบคุมโรคเองที่รับผิดชอบโดยตรงเนี่ยนะครับเราก็จะมีหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องการคัดกรองทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคัดกรองอุณหภูมิการคัดกรองประวัติดูเรื่องของพื้นที่เสี่ยงเพื่อที่จะประเมินคนที่เดินทางเข้ามานั้นๆเนี่ยมีความเสี่ยงมากน้อย ในการที่จะ พาเชื้อโควิดเข้ามา ในประเทศเราหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกก็คือมีการตรวจอุณหภูมินะครับแล้วก็ต่อมาก็จะมีการให้ลงประวัติ ทั้งอาการเจ็บป่วยทั้งมาจากพื้นที่เสี่ยงว่าเป็นรัฐอะไรในประเทศมาเลเซียเพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็มีความเสี่ยงไม่เท่ากันบางรัฐก็จะมีผู้ป่วยมากผู้ป่วยน้อยนะครับเราก็ลงรายละเอียดไปตรงจุดนั้น หลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยนะครับถ้าวัดอุณหภูมิแล้วมีอุณหภูมิสูงเราก็จะต้องมีการ เขาเรียกตรวจซ้ำอีกครั้งด้วยนะครับตรวจซ้ำอีกครั้งว่าสูงจริงๆนะครับสุดท้ายถ้า สูงแล้วมีประวัติความเสี่ยงมีอาการ เราก็จะเอาเข้าระบบที่เขาเรียกว่า PUI นะครับ PUI ก็คือต้องไปทำการตรวจเชื้อโควิดที่โรงพยาบาลโดยเราจะมีการประสานกับโรงพยาบาลที่ใกล้เคียงเอารถพยาบาลมารับ อยู่ที่นี่นะครับเพื่อจะไปตรวจเชื้อที่โรงพยาบาลแล้วก็ทำการแยกผู้ป่วยไว้ไม่ว่าจะเป็นห้องพิเศษ หรือว่าถ้าอาการหนักหน่อยก็คงเป็น ห้อง ที่มีแรงดันลบอะไรอย่างที่ว่าที่เคยได้ยินกันเนี่ยนะครับคนที่ตรวจแล้วไม่ได้เข้าข่าย PUI หรือว่าไม่ได้มีความเสี่ยงหรือว่าเราเรียกว่าความเสี่ยงต่ำเราก็จำเป็นที่จะต้องมีการ กักตัวในสถานที่ที่รัฐจัดไว้ให้นะครับ